สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวบ้านโคกะสิมาหาเห็ดหลินจือแดง ไปไว้ถ้าต้มกินเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าปีนี้มันสิเกิดคือจั่งปีที่ผ่านมาบ่ ปีที่ผ่านมาก็ได้เก็บไปกินอยู่จ้ะ พอแล้วจ้า เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือที่บ่ได้เพาะเองที่เกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะ อันนี้เป็นดอกที่อ่อนที่ยังบ่ทันได้แก่จัดจ้ะ สีก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะ ขาสะแลกงามๆจ้ะพี่น้อง เราได้ไปแล้วเราก็สิเอาไปตากแดดเด้อจ้ะ ตากแดดแห้งเสร็จแล้วเราก็หั่นแล้วก็เก็บใส่ขวดโหลไว้จ้ะ ถ้าเราบ่เอาใส่ขวดโหลไว้เราผึ่งไว้มันก็สิมีแมงมาเจาะจ้ะ สิเก็บได้บ่โดน สาวบ้านโคกก็สิต้มกินเทื่อดองทีละจ้ะ ถ้าเราใส่หลายมันก็สิขมเนาะจ้ะ เราก็ใส่พอดีๆจ้ะ ไว้ถ้าต้มกินยามมื้อเช้า เป็นยาบำรุงกำลังจ้ะ สรรพคุณประโยชน์หลายอย่างอยู่จ้ะ อันนี้ก็สิเกิดตามฮางไม้แห้งเนาะจ้ะ อันนี้มันจับอยู่ต้นกอจ้ะ เป็นเห็ดหลินจือที่จับอยู่กับต้นกอ ย่างมานี่ก็พ้ออีกแล้วจ้ะ อยู่ใกล้ๆกันจ้ะ บ่ไกลกันดอกมีอยู่สองต้น ดอกนี้ก็สีแก้วเนาะจ้ะ สีก็สิอยู่ประมาณนี้ ปีนี้ออกบ่หลายเท่าปีกายดอกจ้ะ ปีที่ผ่านมานี่ออกหลายคัก ดอกอ่อนก็มีบ่หลายดอก อันนี้จับอยู่กับเหง้าเลยจ้ะ จับอยู่กับเหง้าต้นไม้เลย อันนี้ดอกใหญ่จ้ะ งามบ่พี่น้อง เห็ดหลินจือธรรมชาติ บ่ได้ปลูกเอง เกิดเองให้เรากิน เห็ดหลินจือแดง เกิดอยู่อ่อนต้น ต้นไม้แห้ง เบิ่งดอกนี้พี่น้อง ถึงอ่อนถึงแก่อยู่นำกัน ดอกนี้ก็ดอกอ่อนเนาะจ้ะ สียังบ่นั่นเลย ปีที่ผ่านมานี่เสียดายหลาย สาวบ้านโคกเอาไปผึ่งไว้อยู่ในกระด้งบ่ได้อั่น <coughs> เอาไปตากแดด เบิ่งดอกนี้พี่น้อง มันยังบ่แห้งมันก็เลยเป็นสีนี้จ้ะ ขาสะเล็ด จ้ะ เห็ดหลินจือ อันนี้ดอกแก่แล้ว ได้บ่หลายดอกจ้า มารอบนี้ ได้พอได้ไปต้มกิน ปีนี้ออกบ่หลายจ้า สรรพคุณนี่ก็พี่น้องก็ ไปเบิ่งเด้อจ้าในอั่น YouTube ผู้เพิ่นที่ลงสรรพคุณไว้ สาวบ้านโคกก็จำบ่ได้เบิดซุอย่างแล้วจ้ะ รู้แต่ว่าเอาไปเป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกายเราจ้ะ สาวบ้านโคกก็สิเอาไปต้ม แล้วก็ชงกาแฟกินยามมื้อเช้า ยามที่เราชงกาแฟก็ใส่น้ำเห็ดหลินจือที่เราต้ม นี่ล่ะจ้ะ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีสาระสาวบ้านโคกก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า